ข้อความจากไพ่ถึงคุณวันนี้นะคะ มาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจดีนะคะ หมายถึงทำจากจิตใจที่อ่อนโยน ทำจากจิตใจที่ อยากให้คนที่ได้รับข่าวสารจากคุณหรือได้รับสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นการทำขนม การทำอาหารขาย หรือว่าการทำคลิปดีๆอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าคุณตั้งใจดีแล้วก็คุณส่งมันออกมาจากใจเดี๋ยวสักวันนะคะ มันจะส่งผล ดีๆให้คุณตามมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าแน่นอนนะคะ ข้อความจากไพ่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณคิดอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นปกติของความคิดนะคะ ธรรมชาติของเขาเขาก็จะคิดอยู่ทุกวันทุกวันเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อันไหนที่คุณแบ่งแยกได้ว่าคิดดีแล้วทำดีแล้วก็จงทำต่อไป แต่อันไหนที่คิดแล้วมันไม่เป็นเรื่องดีนะคะ ก็ไม่ควรพูดออกมาระมัดระวังคำพูดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ เป็นคุณพ่อคุณแม่เนาะ ถ้าหากว่าคำพูดของคุณเนี่ยไปทำร้ายจิตใจลูกนะคะ หรือว่า ทำร้ายจิตใจคนที่เรารักอะค่ะ มันจะทำให้เป็นแผลในใจเขาไปตลอดกาลนะคะ ดังนั้นเนี่ย ระมัดระวังคำพูดให้มันจบอยู่ที่ความคิดเถอะนะคะ เพราะว่าเราไปห้ามความคิดให้คิดไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้ ดังนั้นก็พอเรารู้ทันนะคะ มีสติรู้ทันเนี่ย เราก็วางมันไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ไพ่บอกก็คือ ขอให้คุณตั้งมั่นนะคะ แล้วก็มีวินัยในเรื่องของการทำอะไรบางอย่างที่มันจะเป็นงานที่คุณรักเป็นงานฝีมือนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะกำลังฝึกแบบ ดูดวง ฝึกดูไพ่อะไรแบบนี้เนาะ หรือบางคนอาจจะกำลังศึกษาวิชาที่มันเป็นศาสตร์ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ สิ่งไหนที่ทำแล้วสบายใจทำแล้วมันมีความ เขาเรียกว่า มีประโยชน์ดีๆต่อเพื่อนร่วมโลกเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ สิ่งนั้นนะคะก็ทำไปเถอะนะคะ มันเป็นเรื่องของการสืบทอดเจตนารมณ์หรือว่าสืบทอดภูมิปัญญาอะไรบางอย่างแบบนี้ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าหากว่าคุณตั้งใจทำดี คุณตั้งใจจะสืบทอดไว้ไม่อยากให้มันสูญหาย ขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วมันเริ่มจะสูญหายถ้าหากว่าคุณกำลังสืบทอดไว้ ซึ่งคนบางคน หรือว่าคนรอบข้างอาจจะมองว่าคุณบ้าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ขอให้คุณตั้งมั่นแล้วก็เชื่อเถอะค่ะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย สักวันจะมีคนที่ เห็นผลงานของคุณแล้วก็ศรัทธาในแนวของคุณนะคะ จะทำให้คุณมีรายได้แล้วก็ทำให้คุณมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นนะคะ ข้อความจากไพ่อีก2ใบนะคะ บอกว่าให้ระมัดระวัง เขาเรียกว่าเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเนาะหรือว่า สิ่งที่คุณหมอห้าม สิ่งที่ถ้าเป็นน้องๆนะคะ ก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองห้ามอะไรแบบนี้ค่ะ อันไหนที่เขาบอกว่าไม่ดีไม่ควรทำก็อย่าทำนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรค่ะ คุณอาจจะมีความคิดที่แตกต่าง แต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องของความเสี่ยงนะคะ มีอันตรายถึงชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินอะไรแบบนี้ก็ไม่ควรที่จะทำนะคะ เรามาระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ซุ่มซ่ามเนาะอาจจะไม่ค่อยได้ ระมัดระวังตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ แต่สำหรับคนที่ตอนนี้นะคะ คุณกำลังดูแล คนป่วยอยู่เนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เพจนี้ช่องนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ดูแลคนป่วย เชื่อเถอะนะคะว่าอีกไม่นานนะคะ หรือว่าดีอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้นะคะ อาจจะได้รับข่าวดี หรือว่าคุณจะได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการที่คุณ อดทนแล้วก็อดกลั้นมาเป็นเวลานานแล้วเนาะ สิ่งที่คุณทำอะค่ะ ตามไพ่ที่พูดเมื่อกี้นะคะ ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่คุณตั้งใจทำนะคะ แล้วทำออกมาจากหัวใจเนี่ยค่ะ สักวันมันจะเห็นผลนะคะ แต่ณตอนนี้มันอาจจะยังเห็นผลไม่ชัดเจนเนาะ แล้วก็ ถ้าคุณตั้งใจทำออกมาจากความรักนะคะ บนพื้นฐานความรัก2ใบเนี่ยค่ะ มันจะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นในอนาคตแน่นอนนะคะ ขอให้คุณตั้งมั่น แล้วก็ขอให้คุณ มีวินัยอย่างสูงเลยนะคะ เพื่อที่จะทำมันต่อไป เชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมโลกนะคะ ไพ่สนับสนุนหมดเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณตั้งใจทำในวันนี้นะคะ ขอให้ เป็นสิ่งที่ดีๆ แล้วทำออกมาจากหัวใจ แล้วคุณก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆกลับคืนมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปของชื่อเสียงเงินทอง หรือว่าเป็นงานอดิเรก หรือบางครั้งงานอดิเรกของคุณตอนนี้อาจจะกลายเป็นรายได้หลักเลยก็ได้นะคะ และไพ่ ใบสุดท้ายของชุดที่2ขึ้นเตือนเหมือนไพ่ชุดแรกเลยนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวลเนาะ ถ้าหากว่าคุณกำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ในวันนี้ขอให้คุณทำใจอย่างเดียวนะคะ ทำใจแล้วก็บางครั้งคุณ แก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ ก็ขอให้ปล่อยมันไป ปล่อยวางนะคะ ให้บางครั้งให้เวลาเป็นเรื่องของ การเยียวยาดีกว่านะคะ เริ่มต้นมีสติ เริ่มต้นทำอะไรด้วยหัวใจ เริ่มต้นทำอะไรดีๆนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ มันทำให้คุณเครียดวิตกกังวล สิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากมายนะคะ อาจจะบอกว่าสิ่งที่แม่หมอพูดมันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่จริงๆแล้วทำยากอันนี้ถูกต้องค่ะ แต่ว่ามันต้องผ่านการฝึกฝนนะคะ แต่เพียงแค่คุณมีจิตใจที่ดีนะคะ มีหัวใจที่พร้อมที่จะให้ความสุขกับคนทั่วไป แล้วก็ ที่สำคัญก็คือยิ้มให้กับตัวเอง เป็นกำลังใจให้กับตัวเองก่อน แล้วคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณวันนี้ค่ะ